ครับสวัสดีครับเช้าไก่ดีครับวันที่สามสิบพฤษภาคมครับวันนี้จะส่ง ไผ่หลายชนิดครับไปที่กรุงเทพครับอำเภอบางรักนะครับ ก็ตอนนี้เป็นไผ่ดำนะครับที่แพ็คนะครับ เตรียมจัดส่งนะครับไปที่กรุงเทพครับแบบเป็นแบบเหมาโรเล็กนะครับตัวนี้เป็นไผ่รวกหวานนะครับ แพ็ค save เหง้าครับเดี๋ยวแพ็ค save ใบ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ปล้องยาวนะครับไผ่ปล้องยาว ใช้ในการจักตอกจักสานครับหรือเรียกว่าไม้พรางนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไผ่ ซางหม่นครับซางหม่น ซางหม่นก็เป็นไผ่ที่ ลำใหญ่ครับใช้ลำครับลำแข็งนะฮะ ลำสวยงามครับ ตัวนี้ จะเป็นไผ่ ปักกิ่งนะครับไผ่ปักกิ่งนะครับหรือไผ่ยักษ์นะครับ นี่ก็จะเป็น ข้างๆเป็นไผ่ซางหม่นครับที่แพ็คเรียบร้อยนะครับ save เหง้าแล้วก็ save ใบครับ อันนี้ไปแบบว่า เหมาโรเล็กนะครับไปที่จังหวัด กรุงเทพนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นแบบเหง้าฝังปลูกนะครับ เหง้าฝังปลูก เป็นไผ่เปาะข้าวหลามนะครับแบบเหง้าฝังปลูกครับใช้ในการ ทำข้าวหลามนะครับลำเล็กก็ ใช้ทำหลอดดูดได้นะครับ เป็นไผ่พื้นบ้านครับที่ เยื่อไผ่เขานิ่มนุ่มนิ่มมากครับถ้าเพื่อนๆดูในคลิปเราจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไผ่ที่เหมาะ กับการทำข้าวหลามมากนะครับ ก็แตกต่างจากไผ่ข้าวหลามกับแดงครับตัวนี้ไม่ไม่มีไม่มีขนนะครับ ส่งไปทั้งหมดสี่เง่านะครับแบบเง่าฝังปลูก ของเราจะจำหน่าย สองแบบครับเง่าชำถุงแล้วก็เง่าฝังปลูกครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่ ไผ่หลอดหรือไผ่จีนนะครับ แบบเง่าฝังปลูกครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับที่แพ็คจะส่งไผ่รวกหวานนะครับเป็นชุดจองมัดจำล็อตล็อตที่แปดนะครับล็อตที่แปดครับ ล็อตที่เก้าเนี่ยจะจัดส่งวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ อ่ายี่สิบห้า อ่ามิถุนายนครับไม่ใช่พฤษภาคมครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราแพ็คตอนเช้าก่อนที่จะไป จัดเข้าโรเล็กนะครับ เรียบร้อยครับไผ่ทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์นะครับที่เราแพ็คเมื่อเช้านี้ครับ แพ็คเรียบร้อยครับเตรียม จัดใส่โรเล็กครับอันนี้ไปที่ จังหวัด กรุงเทพมหานครนะครับให้กับพี่ชาตินะครับ เจ็ดสายพันธุ์ครับ ครับเรียบร้อยครับในการจัดส่งไผ่ไปที่กรุงเทพมหานครครับให้กับพี่บุญชูนะครับ ก็วันนี้ไร่สวนเราจัดส่งทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์นะครับ แบ่งเป็นสามประเภทนะครับ คือไผ่กินหน่อสดได้ ไผ่ใช้ลำและไผ่ประดับครับเจ็ดสายพันธุ์ที่เราจัดส่งไปก็คือสายพันธุ์แรกครับกินหน่อสดได้รสชาติหวานคือไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ หน่อกินรสชาติหวานเวลาต้มเวลาเผารสชาติเหมือนกินข้าวโพดต้มครับ แล้วก็ไผ่ที่สองคือ ไผ่ปล้องยาวครับ ก็คือไผ่ที่ใช้ลำนะครับในการจักสาน ไผ่ตัวที่สามก็คือไผ่เปาะข้าวหลามครับ ตัวนี้ก็สามารถที่ใช้นำทำหลอดดูดก็ได้นะครับทำข้าวหลามไม่ดีเพราะเยื่อเขานุ่มครับ ไผ่ตัวที่สี่ครับก็คือไผ่หลอดหรือไผ่จีนนะครับ ก็ใช้ทำหลอดดูดเหมือนกันครับ เป็นไผ่ไม้ประดับก็ได้ครับ ไผ่ตัวที่สามก็คือไผ่ซางหม่นครับ เป็นไผ่ใช้ลำลำแข็งครับ ตัวที่ห้าก็จะเป็นไผ่ดำครับ ไผ่ดำไม้ประดับนะครับ ก็เป็นไม้มงคลไม้ความเชื่อนะครับ ไผ่ตัวที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นไผ่ปักกิ่งครับ เป็นไผ่ยักษ์ครับลำใหญ่หน่อใหญ่นะครับ ก็ ไร่สุขสวัสดิ์เราจัดส่งนะครับ ก็พร้อมวิธีการปลูกการดูแลครับ จากประสบการณ์จริงครับ ก็ ของไร่เราก็ทำไผ่หมดเก้าปีครับ เพื่อนๆที่สนใจเรื่องไผ่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจเรื่องไผ่อยากจะสอบถามก็อย่าลืมคิดถึงไร่สุขสวัสดิ์นะครับอย่าลืมกดติดตามไร่สุขสวัสดิ์ครับจะมีคลิปการปลูกการดูแลให้ครบนะครับ หรือถ้าอยากโทรมาปรึกษามาสอบถามก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า ครับ ก็วันนี้สุดเราต้องขอบคุณพี่บุญชูครับ ที่ไว้ใจให้เราสั่งไผ่ทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์ครับ วันนี้ก็ จะส่งแบบเหมาโรเหล็กครับไปรษณีย์ครับเหมาโรเหล็กแบบ อี เอ็ม เอส นะครับ ก็ไม่เกินสามวันถึงนะครับ ก็เพื่อนๆ ที่จัดส่งต้นไผ่ต้นไม้ครับ แบบนี้เป็นแบบที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนจาก สินค้าอื่นนะครับ เป็นการจัดส่งที่ปลอดภัยครับของไปรษณีย์ครับ วันนี้ส่วนเราต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆ ที่ติดตามช่องเราและขอบคุณพี่บุญชีครั้งครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ